เนี่ยญาติคนไข้ที่เป็นโรคอัลไซเมอร์นะมักจะถามตลอดเลยว่าหมอหมอไมค์คะอัลไซเมอร์นี่มันจะที่พ่อแม่เป็นตกทอดถึงหนูไหมกรรมพันธุ์หรือเปล่าพันธุกรรมหรือเปล่านะครับแล้วว่าฉันเนี่ยเริ่มแบบมีอาการหลงลืมบางอย่างแล้วเนี่ย กับคนข้างๆตัวคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะครับเนาะอาจจะเป็นคู่สามีภรรยากันเนี่ยเริ่มมีอาการหลงลืมบ้างเนี่ยแบบนี้ต้องรีบมารักษาไหมนะครับผมบอกคุณอย่างหนึ่งว่าอาการหลงลืมเนี่ยมันมีจากหลายสาเหตุครับแต่ว่าหลงลืมแบบไหนเรียกอัลไซเมอร์นะคุณลองฟังนะ หลงลืมคือเอ่อมักจะเป็นการเริ่มต้นนะครับเช่นมีอาการแบบลืมกระเป๋าตังค์ลืมเงินเนาะหรือว่าลืมกุญแจรถนะครับเนาะลืมวัตถุบางอย่างวางไว้แล้วก็หาไม่เจอเนาะซึ่งอันนี้เป็นอาการเริ่มต้นแน่ๆแต่ถ้านะครับพยายามคิดวิเคราะห์นะครับมีคนใบ้ว่าเอ้ยเอาไปวางตรงนั้นไหมลองเดินไปหาซิสุดท้ายแล้วเจอครับว่าอยู่ตรงนั้นเนี่ยแบบนี้นะครับส่วนมากคือขาดสมาธิครับแต่ถ้าเป็นอัลไซเมอร์เนี่ยครับอาการหลงลืมนั้นคือว่ามันจะแบบจำเหตุการณ์ไม่ได้เลยว่าเราเคยไปตรงนั้นหรือเปล่าเราเคยวางตรงนี้ด้วยเหรอฉันขับรถมาที่ทำงานด้วยเหรอจำไม่ได้เลยแต่ทำไมรถอยู่หน้าที่ทำงานแต่กุญแจหายไปไหนแบบนี้ครับเป็นสัญญาณเตือนอันหนึ่งที่อาจจะเป็นโรคอัลไซเมอร์คือลืมทั้งเหตุการณ์จำไม่ได้เลยว่าคืออะไรและทบทวนแล้วหาอะไรก็ไม่เจอเลยนะครับนะถ้าคุณเป็นแบบนี้หรือว่าพ่อแม่ที่บ้านคุณเริ่มเป็นแบบนี้นั่นแหละครับคือสัญญาณเตือนของโรคอัลไซเมอร์นะครับมีงานวิจัยบางอย่างครับที่แบบทำในเมืองไทยด้วยนะเขาลองใช้นะครับ อันนี้คืองานวิจัยครับเขาบอกว่าเป็นประสิทธิภาพนะครับในการใช้สารสกัดบางอย่างนะครับเพื่อช่วย solving คือแก้ปัญหาคนไข้ที่เป็น dementia ในผู้ป่วยสูงอายุนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นงานวิจัยในคนไทยทำเมื่อสองปีก่อนเขาลองใช้นะครับสารสกัดจากพรหมินะครับสารสกัดจากใบบัวบกนะครับจมูกข้าวและขมิ้นชันนะครับเอามารวมกันแล้วก็ให้ให้ให้ผู้สูงวัยกินนะครับปรากฏว่า คนไข้ประมาณสักเกินครึ่งครับมีความจำดีขึ้นนะครับแล้วก็อารมณ์ดีขึ้นแล้วก็ความจดจ่อความคิดสมาธิดีขึ้นนะครับใครอยากลองใช้ก็ลองไปใช้อันนี้ดูนะครับช่วยแก้ปัญหาน่าจะได้อยู่